เนื้อเยอะเนื้อละเอียดหวานมัน กินเหมือนนมข้นหวานนะครับ
ทุเรียนรสชาตินมข้นหวานเงี้ยเหรอ
ครับ
บรรยากาศนี้คือผม กำลังปีนอยู่ ทุเรียนอะไรรสชาติเหมือนนมข้นหวาน แล้วก็ เมล็ดลีบ ผมบรรยากาศสดๆนะครับกำลังกอดต้นไม้อยู่กับเอิร์ธสดชื่นนะครับยังไม่เห็นหน้าเอิร์ธเลยเพราะว่าเอิร์ธถ่ายเองอยู่มาลองพิสูจน์กันครับเอิร์ธสดชื่นบรรยากาศสดๆนะครับใครเข้ามาขอใจดึงดวงนะครับบอกที เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรก็เช่นเคยลงไปหาเจ้าของเขาก่อนแล้วก็ให้เจ้าของเขาไปตัดมาลองชิมดูโลเท่าไหร่ครับพี่อาร์ต
อ่าผมขายอยู่โลละพันครับ
เอาลูกไหนมาเลยก็ได้ โลละพัน เอาละครับ
ต้นเดียวครับ
เพราะว่ามีต้นเดียวในสวนนี่แหละขายโลละพันอ๋อเหรอ
โอ้โหสุดยอด
ต้นนี้อยู่ที่ประมาณแสนแปด อุ้ยเป็นทุเรียนที่แบบหนักมากประมาณสิบห้ากิโลอ๋อไม่ใช่อันนี้ผมกดโทษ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  เท่าไหร่เนี่ย สามโล
เกือบเกือบ
เกือบสามโล สามโลก็ สามพัน นะครับต่อราคาพี่อาร์ตเป็นสี่พันไปเลย
โอ้โห
อันนี้ครับนี่ครับขอให้ขายดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวลูกนี้จะไปชิมกันที่บ้านนะครับอีลีบเขาชื่อพันธุ์นี้เลยเป็นพันธุ์โบราณเลยแหละ
ครับ
ว่าเป็นนมข้นหวานหรือไม่พี่อาร์ตบอกว่าถ้ามันไม่รีบผมต้องขับรถจากบ้านโป่งมาเอาตังค์สี่พันคืนอะก็ไม่น่าจะได้คืนแล้วขี้เกียจขับมา
<laughs>
นี่เออเราชื่อทำไมทายทุเรียนแบบเยอะมากๆนะครับก็ปลูกทุเรียน
เฮ้ยลูกนี้สุกปะวะ
อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนเพื่อจะแจกฟรีนะครับชมสวนเลยพี่อาร์ต
อันนี้อันนี้เป็นชมพูสีครับ
เอ้า พี่อาร์ตมีมีต้นไหมผมหาต้นพันธุ์อยู่ชมพูสีอะ
ชมไปเลยครับถ้าจะเอาเดี๋ยวต้องเสียบยอดไว้
ชมพูสีนี่ก็เป็นพันธุ์โบราณเหมือนกัน
โบราณ
โอ้โหแล้วดูดิ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนในฝันแหละเดินขึ้นไปเงี้ยคุณเดินไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุณก็ไปตัดเลย
<laughs>
<laughs> นะครับเราลุกหูพาลงพงไป <laughs> ผลน้ำสุกเนี่ยมีทุเรียนทั้งหมดกี่สายพันธุ์
อันนี้ร่วมๆสิบอะครับ
เอปางพานภาษีนะนะครับคือพันธุ์นี้ครับเป็นพันธุ์โบราณ
ใช่ใช่ครับ อ่า
ชนีนะครับ
ครับ
วันนี้โอ้โหแต่ต้นหนึ่งเนี่ยผมว่าสามสิบสี่สิบปี
นะครับ เนี่ยต้นใหญ่ๆนะครับสามสี่สิบปี
มีแต่ต้นใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่ากบสุวรรณหรือไม่ซึ่งผมดูแล้วกันปีนี้มีลูกเดียวเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้เองเดี๋ยวผมเด็ดพิสูจน์ให้เอง
<laughs> นี่ก็ก้านยาวครับ
โอ้ย ผมอยากให้ดูก้านยาวผมอยากแป๊บนึงนะพี่นะ
ครับ
คุณดู ผมจองก้านยาวก่อนเลยดีกว่าพี่พี่มีไหม
ได้ได้
เนี่ย แล้วใหญ่มาก สิบปีขึ้นถึงจะได้กิน
ครับ
แล้วต้นเนี้ย สามสิบมั้ง สามไหมพี่
อันนี้น่าจะสามสี่สิบปีได้ครับ
สามสี่สิบปี เดี๋ยวขอกอดแป๊บนึงนะพี่นะ
<laughs>
ทุเรียนอีรีบครับระยะสุกในปลิงตอนนี้ผลเป็นแบบนี้ครับลักษณะผลเป็นแบบนี้ตรงก้นจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ปลายหนามเป็นสีน้ำตาลสังเกตระหว่างภูจะมีสีน้ำตาลเลย เห็นไหมครับสีน้ำตาลแบบนี้ครับมีสีน้ำตาลแบบนี้ดูปลายหนามก็จะเป็นสีน้ำตาลบีบเข้าหากัน สุกพร้อมทานครับเอาเลยครับมาครับอีรีบครับระยะแบบสุกมาก สีสันแบบโอ้โหน่ากินอ่ะ นี่คือผมเอาไปแช่เย็นนะครับเพราะว่าต้องไปต่างจังหวัดนะครับไปสระแก้วมากลับมาคืออีรีบได้กินระยะแบบเนี่ยสุกนิ่มเนี่ยกำลังอร่อยเดี๋ยววันนี้ก็จะชื่นลองเลยนะอีรีบระยะสุกนิ่มครับ เนี่ยกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับกลิ่นหอมแบบ ดอกไม้นะครับ แล้วคือ เดี๋ยวผมทดลองเลยนะมา ลงท้องครับ คือ ระยะแบบสุกนิ่มเลยนะคือผมมาไปต่างจังหวัดมาไปสระแก้ว นะครับซื้อมาก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ในระยะที่แบบสุกนิ่มแล้วอะสุกในปลิงปิงหลุดไปแล้วอะแล้วคุณดูดิ โอ้โหแล้วเนื้อแบบเยอะเยอะอย่างนี้เลยแล้วแบบความรีบ อีรีบลงท้องครับ ลงท้องครับ โอ้โห อื้อหือ ไปกินทุเรียนเหรอ วางกล้อง วางกล้อง วางกล้อง
กินเป็นเหรอ
นี่มาเลยครับ ซึ่งเป็นระยะที่แบบ สุดยอดของอีลีบนะครับระยะนี้แหละที่ต้องกินอีลีบเนี่ยโอ้โหเป็นระยะที่สุดยอด มัน นมข้นหวานจริงๆคือมันหวานแล้วมันมันแล้วมันหอม เข้มข้นอ่ะอีลีบอ่ะแล้วเนื้อเยอะจริงๆพันธุ์นี้จะมีที่ของเอิร์ธสดชื่นนะครับแน่นอนให้ดูเมล็ดของอีลีบคือ กินมาเนี่ยคุณดูสิ คือลีบแบบ คือเป็นทุเรียนที่เนื้อเยอะแล้วแบบเมล็ดลีบมากๆประทับใจครับสดชื่น
ทุเรียน สายพันธุ์โบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นกำปั่นทอง อีลีบนะครับก็เม็ดไดยายปรางนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง เก้า สอง เก้า สี่ หก ห้า
ย้ำอีกทีครับ
ศูนย์ หก สอง สอง เก้า สอง เก้า สี่ หก ห้า
สวนน้ำสุกอยู่จันทบุรีวันนี้ส่งความสดชื่นจากจันทบุรีครับขอให้ทุกคน
สดชื่น
สดชื่ น